กรุงเทพมหานคร เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า เชียงใหม่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปด สงขลา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดห้า
สวัสดีค่ะ
อุบลราชธานี เอฟ เอ็ม ร้อยสี่
ร้านมาลีง้วนนะคะ
เร่วมกับบริษัทไม่เดียคุณเต
อันนี้ก็เป็นพานหมากพลูหนึ่งร้อยแปดคำนะคะ ลูกค้าสามารถกำหนดจำนวนคำได้เลยนะคะ ว่าลูกค้าอยากได้กี่คำแบบนี้ค่ะ หรือจะให้เราจัดใส่ถาดเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ใบนี้ก็จะมีดอกไม้หอมด้วยนะคะ เป็นดอกจำจำปีค่ะ ใบสีคู่เล็กๆด้านหลังอันนี้ก็เป็น ใบสีเทพนะคะ สำหรับลูกค้าที่มีเนื้อที่จำกัดนะคะ อย่างเช่นลูกค้าอยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์แบบนี้นะคะ ก็จะสั่งเล็กๆอย่างนี้ไปใช้งานได้นะคะ อันนี้ส่วนสูงก็น่าจะประมาณฟุตเดียวเองค่ะ เดี๋ยวขอแจ้งอีกนิดนึงนะคะ ใบสีคู่เล็กๆแบบนี้ เป็นของสดที่ร้านก็รับนะคะ ตัวงานริบบิ้นนี่นะคะ ริบบิ้นสีเขียวขาวนี่นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้ค่ะ สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ลูกค้าแจ้งได้เลยว่าอยากได้สีอะไร ด้านหน้านี้จะเป็นของสดนะคะ พานหมากพลูค่ะ ที่ร้านก็รับจัดทุกอย่างเลยนะคะ หมายถึงดอกไม้สดหรือว่างานใบตองนะคะ ลูกค้าลองสอบถามก่อนนะคะ ถ้าลูกค้ามีแบบอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็สามารถส่งมาให้เราดูก่อนได้นะคะ ว่าแบบนี้รับไหม ราคาเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ ของเรามีบริการจัดส่งด้วยนะคะ ค่าจัดส่งส่วนใหญ่ก็จะตามระยะทางเลยค่ะ ตัวสีเทียนด้านบนนะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ของที่ร้านส่วนใหญ่จะเป็นงานสั่งทำนะคะ สั่งเป็นออเดอร์ จะไม่มีทำวางขายไว้ค่ะ ลูกค้าสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดเก้า นะคะ แปดเก้าหก ศูนย์แปดสองสี่ จ้า ศูนย์แปดห้า สองสองห้า สี่สี่สองสอง นะคะ ศูนย์แปดหก ศูนย์สี่หนึ่ง เก้าสี่สองสี่ ค่ะ นำเบอร์โทรไปค้นเป็น ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ ตอนนี้เรายกเลิกหน้าร้านที่ปากคลองไปแล้วนะคะ แต่ว่านัดรับส่งกันที่ปากคลองได้เลยค่ะ เพราะว่าหนูต้องเข้าไปซื้อดอกไม้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ เนื่องด้วยโควิดอะค่ะ ก็เลยต้องปิดหน้าร้านไปก่อนนะคะ พานหมากพลูของที่ร้านมีหลายรูปแบบมากเลยนะคะ ถ้ายังไงลูกค้าลองทักสอบถามขอรูปแบบขอราคาก่อนได้นะคะ ของเราก็มีงานบายศรีทุกชนิดเลยนะคะ บายศรี เอ่อ ตั้งศาล งานบวช บายศรีงานแต่งก็มีนะคะ พานขันหมากก็มีค่ะ พานพุ่มพานขมา พานดอกไม้มีทุกอย่างเลยนะคะ เฉพาะงานใบตองแบบลูกค้าเอาไปใส่อาหารใส่ขนมใส่ผลไม้ทำเป็นถาดในรูปแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปเรือรูปหัวใจที่ร้านรับหมดเลยนะคะ ราคาส่วนใหญ่ก็จะขึ้นอยู่กับรายละเอียดของงานนะคะ แล้วก็ขนาด พานหมากพลูของที่ร้านก็มีแบบ ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ ก็มีนะคะ ใบเล็กๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้ขอจบไลฟ์ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ